สวัสดีครับท่านผู้ฟังกับผมรองศาสตราจารย์สงบเชื้อทอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอากาศตรีหญิงกัญจนาสิงหพานิชเชื้อทองค่ะ
วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องบารมี 10 ในรายละเอียดเบ็ดเตล็ดต่อจากครั้งที่แล้วโดยมีข้อความดังต่อไปนี้
ข้อความจากอรรถกถา ขุททกนิกายจริยาปิฎก สมุทฐานกกถา ปกิณกกถา มีข้อความต่อไปว่า ให้สำเร็จประโยชน์ในการไหน ท่านกล่าวไว้ในอรรถกถาว่า โดยกำหนดอย่างต่ำ สี่อสงไขยแสนมหากัป โดยกำหนดอย่างกลาง แปดอสงไขยแสนมหากัป ส่วนโดยกำหนดอย่างสูง สิบหกอสงไขยแสนมหากัป ความต่างกันเหล่านี้ พึงทราบด้วยอำนาจแห่งปัญญาธิกะ ศรัทธาธิกะ และวิริยาธิกะตามลำดับ จริงอยู่ ศรัทธาอ่อน ปัญญากล้า ย่อมมีแก่ผู้เป็นปัญญาธิกะทั้งหลาย ปัญญาปานกลาง มีแก่ผู้เป็นศรัทธาธิกะทั้งหลาย ปัญญาอ่อน ย่อมมีแก่ผู้เป็นวิริยาธิกะทั้งหลาย อันหนึ่ง พึงบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณด้วยอานุภาพแห่งปัญญา ฝ่ายอาจารย์อีกพวกหนึ่งกล่าวว่า นี้เป็นการแบ่งการของพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ด้วยความแก่กล้า ปานกลาง และอ่อนแห่งความเพียร แต่โดยความไม่ต่างกัน โพธิสมภารทั้งหลาย ย่อมถึงความบริบูรณ์แห่งบารมีเหล่านั้น โดยความต่างกันแห่งการตามที่กล่าวแล้ว โดยความแก่กล้าปานกลาง และอ่อนแห่งธรรมะทั้งหลาย อันบ่มบารมีให้แก่กล้าด้วยวิมุตติ เพราะเหตุนั้น ความต่างแห่งการสามเหล่านี้จึงควรแล้ว ด้วยอาการอย่างพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ย่อมมีสามส่วน ในขณะแห่งอภินิหาร โดยความต่างแห่งอุคติตันยู วิปัญจิตันยู และเนยยะ ในสามอย่างนั้น ผู้ที่ฟังคาถาสี่บท ต่อพระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อยังไม่จบคาถาบทที่สาม เป็นผู้มีอุปนิสัยสามารถบรรลุพระอรหันต์ด้วยอภิญญาหก พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา เป็นอุคติตันยู หากพึงน้อมไปในสาวกโพธิญาณ บุคคลประเภทที่สอง ฟังคาถาสี่บท ต่อพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อยังไม่จบคาถาบทที่สี่ เป็นผู้มีอุปนิสัย สามารถบรรลุพระอรหันต์ด้วยอภิญญาหก พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา หากพึงน้อมไปในสาวกโพธิญาณ ส่วนบุคคลประเภทที่สาม ฟังคาถาสี่บทต่อพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อจบคาถาแล้ว เป็นผู้มีอุปนิสัยสามารถบรรลุพระอรหันต์ด้วยอภิญญาหก พระโพธิสัตว์สามจำพวกเหล่านี้ เว้นความต่างแห่งกาละสะสมบุญญาภินิหาร และได้พยากรณ์ในสำนักของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย บำเพ็ญบารมีมาโดยลำดับ บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณตามกาล มีประเภทตามที่กล่าวแล้ว เมื่อประเภทแห่งกาลเหล่านั้นเหล่านั้นยังไม่บริบูรณ์ พระมหาสัตว์เหล่านั้นเหล่านั้น แม้ให้มหาทาน เช่นกับทานของพระเวสสันดรทุกๆวัน แม้สะสมบารมีธรรมทั้งปวง มีศีลเป็นต้นตามสมควร แม้สละมหาบริจาคห้า แม้ยังยาตัถจริยา โลกัตถจริยา พุทธทัตถจริยาให้ถึงที่สุดอย่างยิ่ง ก็จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในระหว่าง ข้อนั้นไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เพราะเหตุไร เพราะญาณยังไม่แก่กล้า เพราะพุทธการกธรรมยังไม่สำเร็จ จริงอยู่ แม้พยายามด้วยอุตสาหะทั้งหมด ในระหว่างนั้นก็ไม่สามารถบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณอันสำเร็จ ด้วยกำหนดการตามที่กล่าวแล้วได้ ดุจข้าวกล้าสำเร็จตามที่กำหนดไว้เท่านั้น เพราะเหตุนั้น พึงทราบว่า ความบริบูรณ์แห่งบารมีย่อมสำเร็จด้วยการวิเศษตามที่กล่าวแล้ว อะไรเป็นอานิสงส์ ท่านพรรณนาอานิสงส์ของพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ผู้สะสมบุญญาภินิหารไว้อย่างนี้ว่า นรชนทั้งหลาย ผู้สมบูรณ์ด้วยอวัยวะทั้งปวง ท่องเที่ยวไปตลอดกาลนาน นับได้ร้อยโกฏิกัป เป็นผู้เที่ยงต่อโพธิญาณ ย่อมไม่เกิดในอเวจี และในโลกันตนรก ไม่เกิดเป็นนิชามะตันหิกะเปรต ขุปปิปาสิกะเปรต และกาลกัญชิกาเปรต สัตว์เล็กๆ แม้เข้าถึงทุคติก็ไม่มี สัตว์เหล่านั้นเมื่อเกิดในมนุษยโลก ก็ไม่เกิดเป็นคนตาบอด หูหนวกและเป็นใบ้ ไม่เป็นอุปโตพยัญชนกและบัณเฑาะ และก็ไม่ถึงความเป็นสตรี นรชนทั้งหลาย ยังไม่สำเร็จก็จะพ้นจากนรก มีโคจรบริสุทธิ์ในที่ทั้งปวง เที่ยงต่อโพธิญาณ เชื่อกรรม ผลของกรรม ไม่เสพมิจฉาทิฏฐิ แม้อยู่ในสวรรค์ ก็ไม่เข้าถึงความเป็นผู้ไม่มีความรู้สึก ย่อมไม่มีเหตุในเทวโลกชั้นสุทธาวาส สัตบุรุษทั้งหลายน้อมไปในเนกขัมมะ ไม่เกี่ยวข้องในภพน้อยภพใหญ่ ย่อมประพฤติโลกัตถจริยา บำเพ็ญบารมีทั้งปวง อันหนึ่ง ชนิดธรรมน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีสิบหกอย่าง โดยนัยยะมีอาทิว่า ดูก่อนอานนท์ พระโพธิสัตว์มีสติสัมปชัญญะ จุติจากเทพชั้นดุสิต แล้วหยั่งลงสู่ครรภ์มารดา อันหนึ่ง มีชนิดแห่งบุพนิมิตสามสิบสองอย่าง โดยนัยยะมีอาทิว่า ความหนาวปราดไปและความร้อนสงบ และโดยนัยยะมีอาทิว่า ดูก่อนสารีบุตร เมื่อพระโพธิสัตว์ประสูติ หมื่นโลกธาตุนี้ย่อมหวั่นไหวสั่นสะเทือน หรือว่า อานิสงส์แม้อื่นใด มีอาการที่ได้แสดงไว้ในชาดกและพุทธวงศ์เป็นต้นนั้นๆ มีอาทิอย่างนี้ว่า ความเป็นผู้ชำนาญในกรรมเป็นต้น เป็นความสำเร็จความประสงค์ของพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ทั้งหมดนั้น เป็นอานิสงส์แห่งบารมีเหล่านั้น อันหนึ่ง พึงทราบว่า อานิสงส์มีคู่แห่งคุณธรรม มีอโลภะและอโทสะเป็นต้น มีประเภทตามที่แสดงไว้แล้ว อีกอย่างหนึ่ง เพราะพระโพธิสัตว์เป็นเสมอบิดาของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตั้งแต่สะสมอภินิหาร เพื่อแสวงหาประโยชน์ เป็นผู้ควรทักษิณา น่าเคารพ น่ายกย่อง และเป็นบุญญาเขตอย่างยิ่ง ด้วยประกอบคุณวิเศษ และโดยมาก พระโพธิสัตว์เป็นที่รักของมนุษย์ของอมนุษย์ ทวยเทพคุ้มครอง สัตว์ร้ายเป็นต้นครอบงำไม่ได้ เพราะมีสันดานอบรมด้วยเมตตากรุณา อันหนึ่ง พระโพธิสัตว์เกิดในหมู่สัตว์ใดๆ ย่อมครอบงำสัตว์อื่นในหมู่สัตว์นั้นๆ ด้วยวรรณะ ยศ สุข พละ อธิปไตยอันยอดยิ่ง เพราะประกอบด้วยบุญวิเศษ เป็นผู้มีอาพาธน้อย มีโรคน้อย ศรัทธาของพระโพธิสัตว์นั้นบริสุทธิ์ด้วยดี ความเพียรบริสุทธิ์ด้วยดี สติ สมาธิ ปัญญาบริสุทธิ์ด้วยดี มีกิเลสเบาบาง มีความกระวนกระวายน้อย มีความเร่าร้อนน้อย เป็นผู้ว่าง่าย เพราะมีกิเลสเบาบาง เป็นผู้มีความเคารพ อดทนสงบเสงี่ยม อ่อนโยน ฉลาดในปฏิสันถาน ไม่โกรธ ไม่ผูกโกรธ ไม่ลบหลู่ ไม่ตีเสมอ ไม่ริษยา ไม่ตระหนี่ ไม่โอ้อวด ไม่มีมายา ไม่กระด้าง ไม่ถือตัว ไม่รุนแรง ไม่ประมาท อดทนต่อความเดือดร้อนจากผู้อื่น ไม่ทำผู้อื่นให้เดือดร้อน อันตรายมีภัยเป็นต้นที่ยังไม่เกิด ย่อมไม่เกิดในตำบลที่ตนอาศัยอยู่ และที่เกิดแล้วย่อมสงบไป ทุกข์มีประมาณยิ่ง ย่อมไม่เบียดเบียน ดุจชนเป็นอันมากในอบาย ที่ทุกข์เกิด ย่อมถึงความสังเวชโดยประมาณยิ่ง เพราะฉะนั้น พึงทราบว่า คุณวิเศษเหล่านี้มีความเป็นทักขิไณยบุคคล เสมอด้วยบิดาเป็นต้นของสัตว์ทั้งหลาย เป็นอานิสงส์ที่พระมหาบุรุษได้ในภพนั้นๆตามสมควร อันหนึ่ง แม้คุณสมบัติเหล่านี้คือ อายุสัมปทา รูปสัมปทา กุศลสัมปทา อิสริยสัมปทา ไอเทยวจนตา คือผู้เชื่อได้ มหานุภาวตา พึงทราบว่า เป็นอานิสงส์แห่งบารมีทั้งหลายของพระมหาบุรุษ ในคุณวิเศษเหล่านั้นชื่อว่า อายุสัมปทา ได้แก่ ความมีอายุยืน ความตั้งอยู่นานในการเกิดนั้นๆ ยังกุศลสมาทาน ตามที่เริ่มไว้ในอายุสัมปทานนั้นให้ถึงที่สุด และสะสมกุศลไว้มาก ชื่อว่ารูปสัมปทา ได้แก่ความมีรูปงาม น่าดู น่าเลื่อมใส เป็นผู้นำมาซึ่งความเลื่อมใส น่ายกย่องของสัตว์ทั้งหลาย ที่ถือรูปเป็นประมาณ ด้วยรูปสัมปทานั้น ชื่อว่ากุศลสัมปทา ได้แก่การเกิดในกุศลอันยิ่ง ควรเข้าไปหา ควรเข้าไปนั่งใกล้ แม้ผู้มัวเมา มีความมัวเมาด้วยชาติเป็นต้น ด้วยกุศลสัมปทา ทำชนเหล่านั้นให้หมดพยศด้วยเหตุนั้น ชื่อว่าอิสริยสัมปทา ได้แก่ความเป็นผู้มีสมบัติมาก มีศักย์ใหญ่ และมีบริวารมาก เป็นผู้สามารถสงเคราะห์ผู้ที่ควรสงเคราะห์ และข่มผู้ที่ควรข่มโดยธรรมะ ด้วยอิสริยสัมปทานั้น ชื่อว่าอาเทยวจนตา ได้แก่ความเป็นผู้เชื่อได้ เชื่อถือได้ เป็นประมาณของสัตว์ทั้งหลาย ด้วยความเชื่อถือนั้น คำสั่งของพระโพธิสัตว์นั้นกลับกรอกไม่ได้ ชื่อว่ามหานุภาวตา ได้แก่ เพราะมีอานุภาพมาก คนอื่นครอบงำไม่ได้ แต่ตนเองครอบงำคนอื่นได้โดยแท้ โดยธรรมะ โดยเสมอ และโดยคุณตามเป็นจริง ด้วยความเป็นผู้มีอานุภาพใหญ่นั้น พึงทราบว่า คุณวิเศษมีอายุสัมปทาเป็นต้นเหล่านี้ เป็นอานิสงส์แห่งบารมีทั้งหลายของพระมหาบุรุษ และเป็นเหตุแห่งความเจริญของบุญญสมภารหาประมาณมิได้ และเป็นเหตุแห่งการหยั่งลง และความเจริญงอกงามของสัตว์ทั้งหลายในญาณสาม อะไรเป็นผล กล่าวโดยย่อ ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผลของบารมีเหล่านั้น กล่าวโดยพิสดาร สิริธรรมกายอันงดงามทั่วไป ตั้งขึ้นด้วยคุณหาประมาณมิได้ ไม่มีสิ้นสุดตั้งแต่สมบัติของรูปกายอันรุ่งเรือง ด้วยหมู่คุณไม่น้อย มีอาทิ มหาปุริสลักษณะสามสิบสอง อนุพยัญชนะแปดสิบ พระรัศมีวาหนึ่งเป็นต้น อธิฐานธรรม ทศพลพลญาณ เวสารัชญาณสี่ อาสาธารณญาณหก พุทธธรรมสิบแปดหมวด อันหนึ่ง แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่สามารถจะสรรเสริญพระพุทธคุณทั้งหลายให้สิ้นสุดลงได้ ด้วยกัปไม่น้อย นี้เป็นผลของบารมีเหล่านั้น สมดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า แม้พระพุทธเจ้าก็พึงสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า หากกล่าวกับผู้อื่นแม้ตลอดกัป กับสิ้นไปในระหว่างเป็นเวลายาวนาน แต่พระคุณของพระตถาคตยังไม่สิ้นไป พึงทราบปกิณกคาถาในบารมีทั้งหลายในที่นี้ด้วยประการฉนี้ แต่บทใดในบาลีท่านแสดงบารมีแม้ทั้งหมดรวมกัน โดยนัยยะมีอาทิว่า ทัตตวา ทาตภกัง ทานัง ให้ทานที่ควรให้ดังนี้ แล้วกล่าวคาถาสองคาถาสุดท้าย โดยนัยยะมีอาทิว่า โกสัจชังพยโตทิสวา เห็นความเกียจคร้านโดยความเป็นภัยดังนี้ข้างหน้า บทนั้นท่านกล่าวเพื่อให้โอวาทแก่เวไนยสัตว์ เพื่อบ่มวิมุตติให้แก่กล้า ด้วยธรรมะที่เป็นเมตตาภาวนา ปรารภความเพียร ตามที่กล่าวแล้ว ด้วยอัปปมาทวิหารธรรม พุทธการกธรรมถึงความบริสุทธิ์ และการบ่มวิมุตติของตน กล่าวคือสัมมาสัมโพธิญาณให้แก่กล้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอานิสงส์ในการปรารภความเพียรด้วยหัวข้อแสดงถึงโทษในฝ่ายที่เป็นปฏิปักษ์ ด้วยบทนี้ว่า โกสชังพยโตทิสวา วิริยาลัมพัญจะเขมโต เห็นความเกียจคร้านโดยความเป็นภัย และเห็นการปรารภความเพียรโดยเป็นธรรมะเกษมดังนี้ ทรงชักชวนในการปรารภความเพียรด้วยบทนี้ว่า อารัฐวิริยา โหทะ ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ปรารภความเพียรเถิด อันหนึ่ง เพราะทรงประกาศไว้โดยสังเขปว่า การไม่ทำบาปทั้งปวงหนึ่ง การเข้าถึงกุศลหนึ่ง การทำจิตของตนให้ผ่องใสหนึ่ง ทั้งสามนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย แต่โดยพิสดารทรงประกาศความสมบูรณ์ แม้ทุกอย่างอาศัยธรรมะเป็นที่ตั้งแห่งความเพียรชอบโดยส่วนเดียวเท่านั้น ด้วยพุทธพจน์ทั้งสิ้น ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นทรงชักชวนในการปรารภความเพียรแล้ว จึงตรัสว่า เอสาพุทธานุสาสนี นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ในบทนั้นมีความสังเขปดังต่อไปนี้ การปรารภความเพียรประกอบด้วยสัมมัปปทาน ด้วยยังอธิศีลสิกขาเป็นต้นให้สมบูรณ์ เพราะเห็นความเกียจคร้านโดยความเป็นภัยว่า ความเกียจคร้านเป็นตัวขจัดความพินาศทั้งปวง โดยเป็นรากแห่งความเศร้าหมองทั้งปวง และการปรารภความเพียร โดยความเป็นปฏิปักษ์ต่อความเกียจคร้านนั้น โดยให้ปลอดจากโยคะสี่ โดยความเป็นธรรมะเกษม การชักชวนชอบในการปรารภความเพียรนนั้นว่า ท่านทั้งหลายจงปรารภความเพียรกันเถิด ดังนี้ นี้เป็นคำสอน คำพร่ำสอน โอวาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลาย แม้ในคาถาที่เหลือ ก็พึงทราบความโดยนัยยะนี้แล แต่ความต่างกันมีดังนี้ บทว่าวิวาทัง คือพูดด้วยความโกรธ อธิบายว่า เถียงกันด้วยวิวาทวัตถุ คือเหตุแห่งความวิวาทหกประการ บทว่าอวิวาทัง คือเมตตาวจีกรรม หรือเมตตาภาวนา อันเป็นปฏิปักษ์ต่อความวิวาทกัน อีกอย่างหนึ่ง บทว่าอวิวาทัง คือ สาธราณียธรรมหกอย่าง อันเป็นเหตุไม่วิวาทกัน บทว่า สมัคคา คือไม่แบ่งพวก อธิบายว่าร่วมกันทางกายและใจ ไม่เว้นไม่แยกกัน บทว่าสักกีลา คือ น่ารักอ่อนโยน อธิบายว่า มีใจอ่อนโยนในกันและกัน ในบทว่า เอสาพุทธานุสาสนีนี้ คือไม่อาศัยการวิวาทกันโดยประการทั้งปวง แล้วชักชวนให้อยู่ร่วมสามัคคีกัน โดยบำเพ็ญสาราณียธรรมหก พึงประกอบบทว่า เอสาพุทธานังอนุสิทธิ นี้เป็นคำพร่ำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จริงอยู่ ชนทั้งหลายอยู่ร่วมกันด้วยความสามัคคี มีศีลและทิฏฐิเสมอกัน ไม่วิวาทกัน จักยังไตรสิกขาให้บริบูรณ์ได้โดยง่ายทีเดียว เพราะเหตุนั้น พระศาสดาจึงทรงแสดงว่า การชักชวนให้อยู่ร่วมสามัคคีกัน เป็นคำสอนของพระองค์ดังนี้ บทว่าปมาทัง คือความประมาท ได้แก่ การหลงลืมกุศลธรรม และการปล่อยจิตให้ตกอยู่ในอกุศลธรรม สมดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า ความประมาทเป็นไฉน การปล่อย เพิ่มการปล่อยจิตลงในกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต หรือในกามคุณห้า ไม่ทำความเคารพ ไม่ทำความเพียรติดต่อ ไม่ทำความมั่นคง ประพฤติย่อหย่อน ทอดฉันทะ ทอดธุระ ไม่เสพ ไม่อบรม ไม่ทำให้มาก เพื่อความเจริญแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย ความประมาท ความมัวเมา ความเป็นผู้มัวเมาเห็นปานนี้ เรียกว่าปมาโท บทว่าอัปปมาทัง คือความไม่ประมาท พึงทราบความไม่ประมาทนั้น โดยเป็นปฏิปักษ์ของความประมาท เพราะโดยอรรถะ ความไม่อยู่ปราศจากสติ ชื่อว่าความไม่ประมาท บทว่าสติยา อวิปปวาโส ความไม่อยู่ปราศจากสตินี้ เป็นชื่อของสติที่เข้าไปตั้งมั่นแล้วเป็นนิจ แต่อาจารย์อีกพวกหนึ่งกล่าวว่า อรูปขันธ์สี่เป็นไป โดยตั้งสติสัมปชัญญะไว้ชื่อว่าความไม่ประมาท ก็ชื่อว่าอัปปมาทภาวนา ไม่มีการภาวนาแยกออกจากกันเป็นหนึ่ง บุญญกริยา กุศลกริยาทั้งหมด พึงทราบว่าเป็นอัปปมาทภาวนาทั้งนั้น แต่โดยความต่างกัน ศีลภาวนา สมาธิภาวนา ปัญญาภาวนา กุศลภาวนา อนวัชชภาวนา คือภาวนาอันไม่มีโทษ อัปปมาทภาวนาทั้งหมด ประสงค์เอาสรณคม และการสำรวมกายวาจา อันเข้าไปอาศัยวิวัตตะ คือนิพพาน จริงอยู่ บทว่าอัปปมาโท นี้แสดงถึงอัฏฐะใหญ่ กำหนดอัฏฐะใหญ่ตั้งอยู่ พระธรรมกถึกนำพระพุทธพจน์ อันเป็นไตรปิฎกแม้ทั้งสิ้นมากล่าวขยายอัฏฐะแห่งบท อัปปมาทะ ไม่ควรพูดว่าออกนอกลู่นอกทาง เพราะเหตุไร เพราะบทแห่งอัปปมาทะกว้างขวางมาก เป็นความจริงดังนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรทมในคราวปรินิพพาน ในระหว่างต้นสาระคู่ ณ กรุงกุสินารา ทรงแสดงธรรมะที่พระองค์ตรัสมา สี่สิบห้า ปี ตั้งแต่อภิสมโพธิกาล สงเคราะห์ด้วยบทเดียวเท่านั้น ได้ทรงประทานโอวาทแก่ภิกษุทั้งหลายว่า อัปปมาเทนะ สัมปาเทถะ เธอทั้งหลาย จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด อันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย รอยเท้าสัตว์ทั้งหลายที่เที่ยวไปเหล่าใดเหล่าหนึ่ง รอยเท้าเหล่านั้นทั้งหมด ย่อมรวมลงในเท้าช้าง เท้าช้าง ท่านกล่าวว่าเลิศกว่าเท้าสัตว์ทั้งหลาย เพราะเป็นเท้าใหญ่ชั้นใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งก็ฉันนั้นเหมือนกัน ทั้งหมดนั้นมีความไม่ประมาทเป็นมูล หยั่งลงสู่ความไม่ประมาท ความไม่ประมาทท่านกล่าวว่าเลิศกว่าธรรมะเหล่านั้น พระศาสดาเมื่อทรงแสดงถึงอัปปมาทภาวนาถึงความเป็นยอดจึงตรัสว่า ภาเวทัตถังคิกังมัคคัง พวกเธอจงเจริญมรรคมีองค์แปดเถิด บทนั้นมีความดังนี้ พวกเธอจงเจริญอริยมรรคมีองค์แปด สงเคราะห์เข้าในขันธ์สาม มีศีลขันธ์เป็นต้น มีสัมมาทิฏฐิเป็นบทนำ ด้วยสามารถแห่งองค์แปด มีสัมมาทิฏฐิเป็นต้นนั่นแล จงยังมรรคนั้นให้เกิดในสันดานของตน พวกเธอไม่ตั้งอยู่เพียงมรรคที่เห็น จงเจริญโดยให้มรรคสามข้างบนเกิดขึ้นด้วย อัปปมาทภาวนาของพวกเธอจะถึงยอดด้วยประการฉนี้ บทว่า เอสาพุทธานุสาสนี นี้ คือความไม่ประมาทในกุศลธรรมทั้งหลาย อันหนึ่ง การขวนขวายความไม่ประมาทนั้นแล้วอบรมอริยมรรค นี้เป็นคำสอน เป็นพระโอวาทของพระพุทธเจ้าผู้มีพระภาคทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงจบเทศนาจริยาปิฎก ด้วยธรรมะเป็นยอดแห่งพระอรหันต์ด้วยประการฉนี้ บทว่า อิทัง ในบทมีอาทิว่า อิทัง สุทัง ได้แก่ โดยประการมีอาทิว่า กะเปจะ สตะ สหัสเส คือ ในแสนกัป บทว่าสุทัง เป็นเพียงนิบาต บทว่าภควา ชื่อว่าภควา ด้วยเหตุมีความเป็นผู้มีโชคเป็นต้น บทว่าอัตโน บุพจริยัง บุพจริยาของพระองค์ คือการบำเพ็ญทุกขกิริยา อันเป็นข้อปฏิบัติของพระองค์ ในชาติเป็นอกิติบัณฑิตเป็นต้นในกาลก่อน บทว่า สัมภาวะยามาโน คือทรงประกาศโดยชอบ ดุจชี้มะขามป้อมบนฝ่ามือ ฉะนั้น บทว่า พุทธาปทานิยังนามะ ชื่อว่าพุทธาปทาน เพราะแสดงถึงกรรมเก่า อันเป็นอธิกิจที่ทำได้ยากแต่ก่อนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย บทว่าธรรมะปริยายัง คือการแสดงธรรมะหรือเหตุที่เป็นธรรมะ บทว่าอภาสิทธะ คือได้กล่าวแล้ว อันหนึ่ง บทใดที่ไม่ได้กล่าวไว้ในที่นี้ พึงทราบว่า บทนั้นไม่ได้กล่าวไว้ เพราะมีนัยยะดังกล่าวไว้แล้วในหนหลัง และเพราะมีความง่ายแล้ว จบปกิณกคาถา บทสรุป พระศาสดามีพระจริตบริสุทธิ์ ทรงถึงฝั่งแห่งพุทธิจริยา ทรงฉลาดในสัพพจริยาทั้งหลาย ทรงเป็นอาจารย์ของโลกอย่างยอดเยี่ยม ทรงบรรลุความอัศจรรย์ทั้งปวง แห่งอัจฉริยธรรมทั้งหลาย ทรงประกาศอานุภาพแห่งบุพจริยาของพระองค์ พระศาสดาผู้เป็นที่พึ่ง ทรงแสดงจริยาปิฎก และพระเถระผู้สังคายนาพระธรรม ได้สังคายนาจริยาปิฎกเหมือนอย่างนั้น เพื่อประกาศความแห่งจริยาปิฎกนั้น ข้าพเจ้าจึงเริ่มพรรณนาความ อาศัยนัยยะแห่งอรรถกถาเก่า เลือกประกาศความอันยิ่งในจริยาปิฎกนั้นตามสมควร โดยชื่อว่า ปรมัตถทีปนี การวินิจฉัยไม่ยุ่งยากถึงความสำเร็จโดยภาณวาระแห่งบาลี ยี่สิบแปด บริบูรณ์ ขอให้ข้าพเจ้าผู้ปรับปรุงปรมัตถทีปนีนั้น ได้บรรลุถึงบุญอันเป็นคำสอนของพระโลกนาถ ด้วยอานุภาพแห่งบุญนั้น ขอสัตวโลกแม้ทั้งปวง จงหยั่งลงเพื่อปฏิบัติศีลเป็นต้นอันบริสุทธิ์แล้ว จงมีส่วนแห่งวิมุตติรสเถิด ขอศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงประดิษฐานอยู่ในโลกตลอดกาลนาน ขอสัตว์แม้ทั้งปวง จงมีความเคารพในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นนิจเถิด แม้เทพผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน ขอจงให้ฝนตกตามฤดูกาลโดยชอบ เป็นผู้ยินดีในพระสัทธรรม จงปกครองโลกโดยธรรมเถิด ด้วยประการฉนี้แล นิคมนกถาคือบทสรุปนี้ พระอาจารย์ธรรมปาละ ผู้อยู่ในภัทรดิษฐวิหารได้แต่งไว้ จบอรรถกถาจริยาปิฎก จบอรรถกถาขุททกนิก